สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมวันนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับวันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากิน ก๋วยจั๊บพี่น้องต้มก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บญวนอุบลพี่น้องแซ่บๆจับจะตีนไก่พี่น้องใส่กระดูกกระดูกหมูกระดูกอ่อนพี่น้องแซ่บๆใส่ผัก ได้ไข่ลาวามานำพี่น้อง ไข่เยิ้มๆเลยอุ้ยกินร้อนๆพี่น้องแซ่บๆพุ่น ไอ้ต้นต้วนเลยอุ้ย ก๋วยจั๊บญวนพี่น้องมาแซ่บๆเรามาหน้าพี่น้อง อืมพุ่น ใส่พริกเผานำพี่น้อง หอมๆ อืม อืม แซ่บๆอืมไข่ลาวา อืมอืม พอกินร้อนๆแซ่บๆพี่น้อง บรรยากาศ ลมเย็นจังหน่อย สดร้อนๆ อืม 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 แซ่บคักครับ อืมกระดูกอ่อนหมูพี่น้อง ใส่ต้มก๋วยจั๊บแซ่บ ต้มแบบเข้มข้นเลยพี่น้องแซ่บๆกินร้อนๆอายตวนๆมาพี่น้องมาแซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้องอุ้ย อืม อืม ซี่โครงอ่อนหมูกรุบๆเลย อืม อืม ไข่ลาวา เยิ้มๆมันๆเลยครับ อืม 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 ขออนุญาตใส่มือนำครับผม อืม ครบเครื่องเลยพี่น้อง ใส่คะน้าใส่กะหล่ำ บ่าวบ้านนาใส่ผักกาดดอกนำพี่น้องแซ่บๆหวานๆ อืม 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 น้ำแบบข้นๆนะพี่น้อง อืม แซ่บๆกันครับ อืม เข้มข้นหลายพี่น้องแซ่บ เส้นเหนียวๆนุ่มๆนะครับ เส้นก๋วยจั๊บอุบลครับ แซ่บๆซุปนัวๆ อืม อืม กรุบๆดีครับ อืม แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอดเลย แซ่บแห้ง น้ำซุปนัวๆเลยครับ ใส่ไข่ลาวาสองฟองโอ้มันเยิ้มๆเลยพี่น้องแซ่บหลาย อืม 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 แซ่บ อืม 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 ตอนเน้นๆเลยพี่น้อง หมูแหน่ไก่นำ อืม แซ่บหลาย เข้มข้นแห้งพี่น้อง กลมกล่อม เป็นก๋วยจั๊บสูตรต้มยำพี่น้อง บ่าวนาใส่พริกเผานำพี่น้อง อืม อื้อหือ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง <laughs> อืม อื้อหือ กระดูกอ่อนนำปวดๆครับ อื้อหือ อืม สดกินร้อนๆ บรรยากาศยามเที่ยงๆครับโอ้แซ่บหลาย จับกับเสียงเหนียวๆนุ่มๆพี่น้อง อืม ตีนไก่พี่น้อง แซ่บ อื้อหือ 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 แซ่บคักแซ่บแน่ครับ อื้อหือ กระดูกซี่โครงพี่น้องมันเป็นมัน มันนัวเข้มข้น อืม นัวพี่น้อง อืม โอ้ สดร้อนๆมีแห้งนะครับแซ่บหลาย ต้มก๋วยจั๊บญวน ของแซ่บจากอุบลครับ อืม อืม โอ้เข้มข้นมากพี่น้อง แซ่บแรงแซ่บคักแซ่บแน่ว่ะ โพดโพ อืม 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 แซ่บบ่ค่อยแซ่บแฮงพี่น้องสุดยอดคักหลายเอา เอาจัดเป็นเมนูเส้นแซ่บๆพี่น้องเป็นก๋วยจั๊บญวนอุบลพี่น้องแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับผมเอาก่อนจากลากันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel พี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์หลายๆครับผมที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนาต้องขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆครับผมอาจจะมีกินบ่สุภาพแน่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่มือใส่ช้อนนำแน่ก็ขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆครับผม เอาเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวนาก็ขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ